สวัสดีครับพบกับติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จครับกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวครับวันนี้มาในรายวิชานะครับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับกับผมอาจารย์ภาณุพล โสมบูรณ์ครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ข้อนี้นะครับยังอยู่ในหน้าที่พลเมืองนะครับแต่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมายเนาะนะครับสำหรับสังคมม .หก ของเรานะครับอ่ะดูโจทย์กันเลยนะครับเขาถามว่าสถานการณ์ในข้อใดมีผู้กระทำผิดตามกฎหมายอาญาครับหนึ่งนะฮะแคทเธอรีนนะครับ วางแผนอย่างละเอียดนะครับพร้อมอุปกรณ์จะไปปล้นร้านทองนะครับสองนะครับหนูรัตเตรียมของวางเพลิงเผาบ้านเฮเลนนะครับโหดมากนะฮะเพราะว่าเฮเลนเคยทำร้ายร่างกายหนูรัตเอออย่าไปตีใครนะเดี๋ยวเขามาวางแผนเผาบ้านเรานะฮะ สามมุนินคิดในใจอยากเดินไปต่อยหน้านพนภานะครับ อ่าเพราะว่านพนภาเนี่ยชอบต่อว่าเธอนะครับ สี่นะครับนินิวร้องเอาผิดหยาดพิรุณนะฮะเพราะว่าไปคัดลอกเนื้อเพลงมาไปขายนักดนตรีรายหนึ่งนะครับ ห้านะครับแนทกับเพื่อนอีกแปดคนนะครับคุยกันว่าเดี๋ยวอีกสองวันกินเจจะไปขโมยของในเทศกาลกินเจโอ้นี่ถ้าถามว่าข้อไหนเลวที่สุดนี่น่าจะตอบแนทแน่นอนนะฮะเขาทำบุญกันยังไปซ้ำเติมเขาอีกนะฮะโอเคแต่เขาถามว่าผิดทางอาญาครับก็ต้องมาดูก่อนอาญานะครับคือกฎหมายที่เป็นกฎหมายมหาชนเนาะบังคับใช้กับทุกคนนะครับกฎหมายอาญาคือกฎหมายที่เวลาต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับกฎหมายอาญาไม่ได้หมายถึงกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาอย่างเดียวนะครับกฎหมายอาญาเนี่ยคือโทษทางอาญานะครับกฎหมายอะไรก็ตามที่มีโทษห้าอย่างเนี่ยเราตีความเป็นกฎหมายอาญาได้นะครับโทษห้าอย่างได้แก่อะไรบ้างก็คือหนึ่งอะไรครับลิฟนะครับลิฟก็คือลิฟทรัพย์เนาะอ่าสองก็คือปรับนะครับสามกักขังนะครับสี่จำคุกและห้าประหารชีวิตเนาะ อ่า ฉะนั้นเนี่ยในเนี้ยในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมีแน่นอนแต่กฎหมายบางตัวก็ไม่ได้อยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับแต่ก็มีโทษห้าอย่างนี้เช่น พระราชบัญญัติจราจรนะครับเช่นเราไม่ใส่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับโดยสารมอเตอร์ไซค์เนาะที่เราโดนปรับเราไม่ได้โดนปรับตามประมวลกฎหมายอาญานะเราโดนปรับตามพรบจราจรอ่ะแบบนี้นะครับเข้าใจตรงกันก่อนสองนะครับหลักกฎหมายอาญาเขาบอกว่า ต้องมีเจตนาครับต้องมีเจตนาแล้วก็กระทำนะครับกระทำลงไปนะครับตามที่กฎหมายบอกว่าผิดนะฉะนั้นถ้าเกิดทำลงไปแล้วไม่มีเจตนาก็อาจจะไม่ผิด แต่จริงๆผิดในบางกรณีนะเออแต่ให้เข้าใจว่าถ้าขาดเจตนาเนี่ยก็อาจจะไม่ผิดก็ได้นะครับสามนะครับก็คือการกระทำที่ว่าเนี่ยนะครับต้องถูกระบุ ถูกระบุว่าเป็นโทษอ่า ฉะนั้นมีองค์ประกอบครบสามข้อเราก็จะตอบได้ว่าข้อนั้นผิดอาญาหรือเปล่าอ่ะเช็คครับ ฟึบ แคทเธอรีนวางแผนอย่างละเอียดพร้อมอุปกรณ์ว่าจะปล้นร้านทองวางแผนอย่างละเอียดครับแสดงว่าทำยังฮะ แค่วางแผนผิดไหมอ่าอันนี้ไม่ได้ผิดนะครับตัดหนึ่งทิ้งได้เลยถ้าตัดหนึ่งทิ้งได้เนี่ยนะครับข้อไหนน่าจะตัดได้อีกครับ ข้อ สามใช่ไหมครับเพราะมุนินคิดในใจเคยคิดในใจยังไม่ได้ต่อยนะฮะน่าจะยังไม่ผิดเนาะโอเคไหมแนทกับเพื่อนวางแผนแปดคนว่าคุยกันว่าอีกสองวันจะไปขโมยของเทศกาลกินเจแค่คุยผิดไหมครับอ่าก็เหมือนกันนะเหมือนพวกเราเนาะแค่คุยยังไม่ได้ครบใช่ไหมครับแค่คนคุยเนาะอุ้ยเจ็บปวดนะฮะข้อห้าก็ตัดทิ้งได้เลยครับเพราะนั้นเหลือแค่สองกับสี่ นะครับอ่าข้อสี่เนี่ยน่าสนใจก็คือว่านินิวเนี่ยเรียกร้องเอาผิดหยาดพิรุณนะครับเพราะว่าอะไรครับ คัดลอกเนื้อเพลงไปขายให้นักดนตรีดังรายหนึ่ง นะครับกับอันเนี้ยเตรียมของวางเพลิง เผาบ้าน ข้อสองนะครับแม้ว่าแม้ว่าจะยังไม่ได้ลงมือเผาบ้านนะแต่ในกฎหมายอาญานะครับการเตรียมของเพื่อจะเผาบ้านเนี่ยเขาก็ เขาก็ถือว่าผิดแล้วนะครับฉะนั้นข้อสองเนี่ยผิดแน่ๆนะครับข้อสองเนี่ยผิดแน่ๆนะครับเพราะอะไรครับนักเรียนลองนึกภาพตามนะสมมติว่ามีเพื่อนเรานะเตรียมน้ำมันมากำลังจะเผาบ้านเราราดน้ำมันเรียบร้อยละตุ่ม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 ถือไฟแช็กอยู่ในมืออย่างเงี้ย เรียกตำรวจมาตำรวจอ๋อยังจับไม่ได้ครับต้องรอเขาเผาก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ต้องจับได้เลยฉะนั้นเตรียมของวางเพลิงเนี่ยเราถือว่าผิดแล้วนะครับจับได้เลยนะครับกับข้อสี่ครับก็น่าจะใช่เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะเอาเนื้อเพลงไปขายนักดนตรีรายหนึ่งอ่ะทีนี้นักเรียนตอบได้ยังครับว่าทั้งสองและสี่เนี่ยเป็นความผิดทางกฎหมายแน่ๆตอบข้อไหนครับ อ่าคำตอบคือตอบข้อ สองครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าการขโมยเนื้อเพลงหรือคัดลอกเนื้อเพลงไปขายให้คนอื่นนะครับเป็นความผิดทางแพ่งครับ ใช่ไหมฮะเพราะว่า ขโมยของใครไปก็จ่ายค่าปรับเสียค่าทดแทนอะไรว่าไปใช่ไหมครับแต่ไม่ได้โดนห้าข้อบนที่เราเขียนไว้ตั้งแต่แรกฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับเลยตอบข้อสองครับเพราะว่าเป็นโทษทางอาญาครับเป็นไงฮะซับซ้อนนิดนึงเนาะแต่แต่คิดว่าไม่เกินความสามารถของพวกเรานะครับเดี๋ยวกลับไปทบทวนกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ข้อต่อไปครับ